Start your engine ทีมงานออกหมดเลย พี่สัญญาแล้วใคร
อ่าก็จะเป็นทางด้านของวสันต์สังโสมจาก เอ็ม เอ็น อาร์ บูชิโดและพิสิทธิ์แจ่มอุทัยจากวุฒิปรีชายนครับ
อ๋อเจ้าเซฟ โอ้โหดูเป็นไงฮะดูดูนี่เป็นไงดูการเดินถ่ายกล้องเป็นไงนี่แหละครับเพื่อไปลง TikTok ครับดูดูครับดูดูคนถ่ายไว้ดูเป็นไงฮะมีย่อมีย่อโอ้โหนี่ดูนี่เพลินนะโอ้โหคนถ่ายชื่อจ๋าคนถ่ายชื่อจ๋า
TikTok ช่องไหนครับ
TikTok ช่องไว้เลยฮะไปกดติดตามเลยฮะ
เออ
เข้าไปถล่มได้เลย
<laughs>
เอาโอ้โหขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องน้องจากไว้ด้วยนะคะ
มาครับ รุ่นนี้ครับผมต้องขอขอบคุณครับผม
ครับ
สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทยครับผม Explorer Extreme Performance ครับ
ครับ ครับ
Isuzu เหนือลิมิตพิชิตโลก
ครับ
Vice Automotive Liquid เพราะรักรถจึง Vice ใจครับผม พี ที ที Lubricant Akana Carbon วิสาดพระเบรก Nexter และกิฟต์บายต่อสยามครับ
ขอบคุณครับ
ในรุ่นนี้นี่ก็เป็นโตโยครับนะพี่
ครับ
กี่รอบครับ
สิบรอบครับ
โอเครถทั้งหมดสิบสี่คันครับ
ถ้ารุ่น F นี่เราก็ต้องใช้ยางของโตโยเท่านั้น
โตโยไทยครับผม
แต่คนดูที่บอกมาดูที่สนามเนี่ยยังไม่เห็นเลยบอกว่ามาเนี่ยป่านนี้ยังไม่ถึงกันอีกเนี่ย
อ่านอ่านคอมเมนต์โอ้โหกองเชียร์บังอูดมาชาวเสรีไทยครับผม
พิมพ์มาตั้งแต่เช้าบอกผมเออ ครับ
คุณบาสบอกบังอูดสู้เขา โบชวนชมบอกบังอูดสู้ๆ
ทำไมของผมมันไม่ขึ้นเนี่ย
คุณประเสริฐอับประเสริฐอับดุลลอฮ์บอกราชกระบังครับบังอูดอะเชียร์บังอูดวัยรุ่นลาบัง
เออ อ๋อเราไล่ย้อนดูใช่ไหม
คุณ
ถึงว่าทำไมมันไม่ของพี่ไม่ขึ้น
นิสารัตน์บอกเชียร์เจ้าเซฟติดขอบสนามหวานใจมาอีกแล้วเออ
มาแค่หวานใจเซฟเว้ยโอ้โห
ติดขอบสนามเลยนะ
อยากเห็นหน้าจริงๆเลย คุณประเสริฐบอกว่าบังอู๊ดเสรีไทยครับคุณนาราทิพย์บอกว่าบังอู๊ดสู้ๆส่งสองนิ้วแล้วก็ส่งหัวใจหนึ่งดวง
โอเค
หรือแปลว่าใจสองดวงเนี่ยเราใจใจสองดวงหรือเปล่านาราทิพย์ และอีกนารินทิพย์โทษที สวัสดีครับพี่บุญยางชลบุรี
อืม
สวัสดีทุกคนที่เข้ามา
พี่ยุ่นบอกเชียร์ป๊อปอายสู้ๆอ่ะ
ป๊อปอายสู้ๆคนชื่อป๊อปหน้าตาดีเสมอ <laughs> มาเลยฮะ มาเลยฮะพิมพ์เชียร์เข้ามาเดี๋ยวอ่านให้
<laughs> บอกอยู่ตรงโค้งมาให้กำลังใจโดยเฉพาะไง
เยี่ยมมากคุณนิสารัตน์เยี่ยมมากอยู่ตรงโค้ง
เออ หวานใจเจ้าเซฟนะ
อ่าแจ๋วมาก เหม็นความรัก
อืมเนี่ยแหละความรักเนี่ยพี่
อะไรเนี่ยหลับหมดดูช่วงบ่ายคุณสมสมตื่นเดี๋ยวนี้นะ คุณส้มส้มตื่นเดี๋ยวนี้คุณจะมานอนช่วงนี้ไม่ได้ คุณประเสริฐ บอกบังอู๊ดเสรีไทยสู้ๆครับโอเค มามาดูการสตาร์ทดีกว่าไฟอินมา เดี๋ยวเธอดูครับคุณผู้ชมครับไฟแดงดับเมื่อไหร่ครับมันแน่นอนฮะในรุ่นนี้บอกเลยครับ ดีกีไม่ธรรมดา ดับไหม
เอาครับ เอาและแดงดับครับเปิดเกมการแข่งขัน เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่งจุดห้า ผมพีระเพชรบุรพรัตน์กับบังอูเสรีไทยและตามด้วยธีรพัฒน์พิมพาเรือขึ้นมาครับผมสามอันดับแรกนะต้องดูครับจะออกหน้าไหนพี่ปอภาคินเพชรเกษมช่วงชิงตำแหน่งมาได้ดีเลยทีเดียวครับ
เออ จะ ได้ครับแบทแมนเข้ามาเหมือนกันจะบอกว่าอะไรหรือเปล่าว่ารถของแจ๊บอ่ะก็เพิ่งเซ็ตมารถสีขาวๆเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
อันดับสามเพราะรถเซ็ตเมื่อเช้าเนี่ยเจ้า
ครับผม
พีทยังยังแบบเบรกล็อกอยู่เลยใช่
หลุดไปทีนึงครับพี่
เอาตอนนี้เคลียร์ครับ สตาร์ทเอ้ยเมื่อกี้หมายเลขเก้าเก้าหลุดออกไปเปล่าลังสรรค์นั่นไง
โอ้ย นั่นไง
แล้วพาเจ้าโอ้โหดีกเรียกกันปะทะกันไปหมดเลยครับโอ้โหเยี่ยมครับ
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงครับผม เยี่ยมเยี่ยมดีครับผม
แหวกกันเป็นแถวเลยครับแหวกเป็นแถวเลยฮะ
โอเคเดี๋ยวไล่กันใหม่นะ
พอเขาดูเมื่อกี้แล้วไง <laughs> เขาดูอีสุ พี่ใจเย็นยังไม่ถึงรอบเลย
เออ
เออไปร้อยอ่ะโอเค
โอ้และน้องฟินมาแล้วครับ
น้องฟินเอ้ยอันนี้สนุก
เทตานันพิกุลขจรนะผม
ต้องบอกงี้น้องฟินกับเอ่อแบทแมนอ่ะถูกคู่เอ้ยบังอูดเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหบังอูด
โอ้โหใน เอส หนึ่ง ครับเอาเซฟอยู่นี่เซฟอยู่นี่ อะไรล่ะเซฟหวานใจอยู่แถวโค้งอะเซฟ
โชว์หวานใจหน่อยเซฟ
เออ
เออ
เอาน้องฟินมาแล้วคุณผู้ชมครับมานี่ครับเจ้าเอิร์ธครับหมายเลขหนึ่งร้อยจิตติลักษณ์แก้วกัดแล้วนี่ครับธีรพัฒน์พิมพาเรือเจ้าแจ๊บ
แจ๊บปกติอยู่ในมิตซูบิชิแอตตีนะแต่
ใช่ แต่คราวนี้เขาเปลี่ยนครับมาเป็นรถของสามประตูโดยรถเป็นรถพีทนะเจ้าพีททำโดยเก่งเซอร์วิส
เออ
เอาแล้วครับน้องฟินอยู่ตรงนี้ครับหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับสาวน้อยหนึ่งเดียวและตามมาด้วยนี่ครับ โอ้โหกดดันน่าดูเลยครับ
จากทางด้านของ
นี่
ห้าสิบแปดภาสกรนะผมเออ
ภาสกรภาสกร นี่ครับพี่สัญญาครับพี่สัญญามาตรงนี้ครับเจ้าแจ๊บครับกดดันอยู่ครับกดดันพี่สัญญาอยู่ เขาบอกโอ้โห
และแจ๊บ
รถคันนี้เนี่ยประกอบร่างเนี่ยเพิ่งจะเสร็จไม่กี่วันเองนะ
ไม่กี่วันก่อนมาครับผม
เออเพราะว่าพีทบอกว่าย้ายของจากคันเก่ามานะครับ เอาแล้วตอนนี้พี่สัญญาครับ หนีครับอภิกรอยู่ตรงนี้ครับหมายเลขหกหนึ่งไอ้แปดหนึ่งครับขออภัยรัชตะ
อาจจะตัดเสมอวงครับผมไล่กับหนึ่งร้อยสิทธิรักษ์แก้วกัดครับผมอาลิม
นะฮะรัชตะ เจ้าเอิร์ธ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 อันลิม โอ้โหเอิร์ธมีหางหลังก็เพิ่งจะสังเกตโอ้โห
โอ้โห
บีโอมีหางหลังว่ะ
แอโรไดนามิก้
โอ ยกดใหญ่เลยเว้ยเออใช้ได้ใช้ได้รถนายก็สั้นอยู่แล้วนะยังมีหางหลังอีกเหรอ
เออ
โอ้เอาแอโร่
เออเอาเอาเอาโอ้โหดูครับตอนนี้นี่มาแล้วนะสำเอ้า
เอ้ย ยังไงเห็นไหม
แจ๊บครับจอดครับผม
เรียบร้อยครับพีทพีทรถนายจอดไปแล้วพีท
<laughs>
เอาละหมายเลขตองเก้ากลับมาแล้ว หลังสันลมยานนท์
หลังสันครับผม และ
กลับมาแล้ว
ใช้พลังทางตรงเบ่งขึ้นมาครับผม
ไปฮะ ได้เปรียบเอาไปหลังสันดีครับไปหลังสันไปเอานี่ครับเจ้าเอิร์ธอยู่ตรงนี้ครับสิทธิลักษณ์แก้วกัดครับ มากับรถคันใหม่ของเขาปกติเขาจะใช้รถเป็นเอ่อ อี เค
อี เค ใช่ไหมสิทธิรักษ์
อ่าแล้วเปลี่ยนใช่แต่ว่าสีเดิมนะเขาชอบสีน้ำเงินเขาจะสีเนี่ย
เออ
อ่าแล้วตามมาด้วยนี่ครับรัชตะนะครับรัชตะเสมอวงนะครับรันสต็อปเรซซิ่งครับคันนี้ นะฮะ
แล้วเห็นข้างหลังเขียวๆแวบๆแล้วพี่
คันไหนฮะ
เขียวๆแวบๆมาเลยเหมือนจะนี่ครับผม
เหรอฮะ ใครฮะอย่าบอกว่า
อย่าบอกว่า
เฮ้ยเขามาแล้ว
เอ้ย มาแล้ว
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวให้ภาพตรงนี้ก่อนให้ภาพนี้ก่อน
ดูดูดูอ่ะดูอ่ะ
โอ้โหคันไงมาแล้วครับมาแล้วอ่านี่เจ้าเอิร์ธเจ้าเอิร์ธมาด้วยแล้วคันหลังก็มาแล้วปรมาดรถแหลมเมื่อกี้เห็นแล้วใครใครเอ่ย ไอ้เขียวนักล่าครั้บมาแล้ว
โอ มา จิรวัฒน์ศิลาเหลือครับผม
โอ้โหลันสต็อปเลสซิ่งอะโอ้โห
วันนี้รับบทนักล่าของจริง
เอาแล้วครับแหม ทำรถมาหลายเดือนครับไม่ค่อยได้จบครับวันนี้ขอหน่อยฮะได้ข่าวว่าวิ่ง
เอ อ ถ้าผมไม่มาใครจะล่าคุณ
ได้ข่าวว่าวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งสาม qualify มา
โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยพี่
เอ้ ยเอาเอาฉีกฉีกเอาละโตโต้
อ่า
หลังรถเงินล้านครับกลับมาแล้วครับไอ้เขียวนักล่าครับขอขิงหน่อยฮะ
และ
ดีครับโอ้โหปรมะน็อตเลดฮะสปอนเซอร์กุ้งสองตัว
โอ้
โอ้โหดู เอาใจใหญ่เลยดูมาไล่กดดันใหญ่เลยขอล่านะครับคุณผู้ชมครับขอล่านะฮะ ล้างรถเงินล้านฮะ
ดูครับหมายเลขหนึ่งร้อยสิทธิรักษ์โดนล่าแล้ว
เฮ
โดน้ล่าแล้ว
ยเฮ้ยเอิร์ธอย่ายอมเอิร์ธเอิร์ธอย่ายอมไอ้เขียวเอาเอาไอ้เขียวเอาใหญ่เลยไอ้เขียวโอ้โห
โอ้โห
มาแล้วนานๆได้ออกกล้อง <laughs> พี่พอแล้วอย่าให้ภาพเยอะ ไอ้เขียวนี่ร้ายกาจทีเดียวฮะรถเพิ่งเสร็จรถเพิ่งเสร็จปรมารถเลดเนี่ย นะสังกัดทีมใหม่ด้วยนะโหราสต็อปเลสซิ่ง มาแล้วมาดูผู้นำดีกว่าน้องใคร
พีระเพชรบุรพรัตน์ครับผม
พี่จ๊อบนั่นเองครับจากเล็กดีแบดมินตันนะ นี่ฮะดูพี่จ๊อบของเราเป็นไงฮะนิ่งทีเดียว นักบินนะเนี่ย
นักบินเหรอครับ
นักบินนะ พี่จ๊อบเนี่ย
และสองหนึ่งเป็นทางด้านของกรกฎยามโสภาครับผม
ครับ บังอู๊ดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นตอนที่ออกไปตอนนั้นเนาะ
เออมัน
ไม่ไม่รู้จริงๆเราไม่เห็นภาพนั้นแต่ว่าบังอู๊ดยังอยู่ในเกมนะครับกองเชียร์บังอีทบังอู๊ดมานะฮะยังอย่ายังไม่ไปไหนนะเพราะว่าเราเหลืออีกหกรอบนะครับถ้าบังอู๊ดกดดันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจะใกล้เข้าไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่าทั้งบังอู๊ดแล้วก็พีรเพชรเนี่ยเวลาใกล้เคียงกันนะครับ
อยู่ในเกมอยู่ในเกม ต่างกันวินาทีเดียว
วิเดียวนะครับใกล้เคียงกันมากๆครับคุณผู้ชมถือว่าใกล้เคียงมากๆแล้วพี่ปอครับเฮ้ยขึ้นมาเป็นอันดับสามโอเวอร์ออฮะ
ไม่ธรรมดาผมสำหรับพาคินเพชรเกษมอืม
พาคินเพชรเกษม สุดยอดพี่ปอเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับสีสีรถยนต์เนี่ยเพชรเกษมคัลเลอร์เนี่ยคือคือบริษัทของพี่ปอ
ครับผม
นะฮะสีเขียวเหนียวซับไปเลย เมื่อวานพี่ปอมีปัญหามูเล่หล่น
มูเล่เลย
เอาละคุณผู้ชมมาดูนี่ดีกว่า
เออถูกคู่ถูกคู่
ลูกกี้ลูกกี้คู่นี้ครับมาแล้วครับแบทแมนนะแบทแมน แบทแมนมาเจอกับน้องฟินครับนี่ฮะเด็กโกคาร์ททั้งคู่ พึ่งมาเอ้ยฟินเบรกล็อกครับโอ้โหเอาแล้วแบทแมนต้องหนีครับแบทแมนครับสิริภพสุวรรณเดชครับ
กับสุตานัน
ทายาทของอ่าของพี่เอสุกฤตนะฮะเรียกว่า แด็กสเตอร์ฮะแด็กสเตอร์คุณพ่อเป็นตำนานแด็กสเตอร์ฮะ
ส่วนคุณลูกก็
มาเอ้าโว
โอ้โห ย้
ย ไล่กันมาดูฮะ
เฮ้ยมัน กินอะไรมาวะนะโอ้โหสุดยอดครับผม
แว็กซี่ฮะแว็กซี่เจอกับไอ้เขียวครับไอ้เขียวนักล่าเอาใหญ่เลยครับ ไม่คิดว่าจะไปแข่งพรุ่งนี้เลยครับเบรกครับเบรก
เบรกโตโต้
โอเคไม่ต้องห่วงฮะใจได้อยู่ครับโอ้โห้
เอ ย
มันต้องอย่างนี้เออเหมือนอัดอั้นเว้ยเอาเอาเข้าไป เอาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เอาแล้วฮะตอนนี้ไอ้เขียวนักล่าฮะ
เออ
เขาเรียกว่าเอาใจหน่อยฮะนานๆจะได้หยอกกล้องกับเขาทีครับพี่สัญญาบอกอะไรเนี่ย แว็กซี่บอกไปก่อนเลยป่ะ เออผมขับรถกินกีนของผมอยู่ดีๆ นะฮะต้องบอกงี้ว่า
ครับ
เอ่อพี่สัญญา พี่สัญญาที่อยู่ในรุ่นของเอ่อได้ไหมอืม
เอฟ หนึ่งเอส
เยอะแยะเลยทีเดียวครับวันนี้สนุกสนานเลยคุณผู้ชม เอาละ
เหลืออีกสี่รอบแล้วนะครับผม
อ่ะต่อไป ภาพตัดมาตรงนี้ครับพี่สัญญาวงศ์พนิชจากแว็กซี่ครับนี่ฮะคุณพ่อของน้องวุฒินั่นเองครับ พาคุณพ่อลงมามาแล้วลูกเล่นจะไม่เหลือยางให้พ่อวิ่งเลย โอ้โห
พี่วุฒิโอ้โหเค้นน่าดูนะสนุกมากครับผม
อามาเอิร์ธมาเอิร์ธมาพาใครมาด้วยเอิร์ธ
เนี่ยได้สนมาก และพาป๊อปอายมาครับผมป๊อปอายบูชิโดโอ้โห
เอาแล้วป๊อปอายครับบูชิโดอยู่ไหนฮะกองเชียร์บูชิโด เอ ไอ เอส่งเข้าประกวดเอาเร็ว
เอ
กองเชียร์บูชิโดอยู่ไหน
พลัง เอ็น แซด นะครับผมบูชิโด
โอ้โหนี่ครับบูชิโด แก๊งนี้ชอบชักดาบฮะบูชิโดเนี่ยซามูไร นี่ครับ เอ็ม เอ็น อาร์ นั่นเองนะครับ โอ้โหตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับพี่สัญญาวงศ์พนิชครับรถแผ่วลงไปทำให้เจ้าเอิร์ธครับ สิทธิรักษ์แก้วกัดขึ้นมาครับแล้วก็พาทุกคนตามขึ้นมาหมดเลยครับ ไม่รู้รถมีปัญหาอะไรนะฮะนี่ครับดูเจ้าเอิร์ธครับ
เนี่ยวัยรุ่นอันลิมนะครับผม
ใช่ช่างเบิร์ดชลบุรีเออลืมชื่อนี้ได้ไงเรา
เออช่างเบิร์ดชลบุรี
ช่างเบิร์ดชลบุรี
โอโรล่าฟิล์ม
อ่า อือหือตอนนี้ ไปแล้วครับผ่านพ้นไปฮะดูเอิร์ธมาดิโหรถเล็กนี่ปิงปิวเลยนะ มีหางหลังเลยนะทำมาเออคันนี้เซ็ตมาดีนะเอิร์ธนะ ไปแล้วไม่รอใครแล้วไม่ยุ่งกับใครดีกว่าพี่รัชตะมาพี่รัชตะมา มาแล้ว นี่ครับรัชตะเสมอวงครับพี่กรณ์ฮะกรณ์เด็กคอใช่ไหม
ครับผมก่อนเด็กคอ
อ่า เอ้ย
โอ้ย
เกือบไปครับแหมจังหวะนี้เบรกกันล็อกเลยทีเดียวพี่กรณ์ผม
ไปครับค่อยๆไล่กันไปนะผม
ฮะ รัชตะเสมอวงตอนนี้เวลาอยู่ที่หนึ่งนาทีหนึ่งเจ็ดนะ ที่ดีสุดของเขานะครับหนึ่งนาทีหนึ่งเจ็ดเร็วนะครับเร็วมากเลยนะฮะ นี่ดูฮะ run stop ส่งเข้าประกวดอ้าวเชไอ้มาหน่อยเอาคันสีหน่อยเออเจ้าเซฟหน่อย
อ้าวเฮ้ยอยู่นี่เอ้ย เออ
คนอยากดูเซฟหวัดใจหน่อยอ้าวนี่พี่วุฒิปีชายนครับกับเจ้าเซฟนะแล้วตอนนี้
โอ้โหแจ๊บครับผมวิพัฒน์พิมพาเรือ
ไปแล้วแจ๊บจากกี้ เมื่อกี้จอดไปไหมเหรอ
เออ กลับมาแล้วนะ
เออเจ้าเซฟบอกอะไรเนี่ย อะไรครับ พี่แจ๊บมาอะไรของผมเนี่ย อ้าวผู้นำมาอยู่นี่แล้ว
โอ้โหผู้นำสิบสองพีระเพชรบุรพรัตน์ครับผม
โอ้โห พี่จ๊อบผมมาไวมากครับจาก Making Head เล็กดีแบดมินตันครับ
ไปครับผมพี่จ๊อบพีระเพชรครับผม
ครับผมโอ้โหด่วนมากเลยเร็วจริงๆครับต้องบอกว่าหนึ่งนาทีเท่าไหร่หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์แล้วครับพี่ป๊อปโอ้โห
ครับแซงเจ้าเซฟไปแล้วเพราะเซฟมัวแต่เล่นกับหวานใจอยู่ไง
เหม็นความรัก
เออไปมัวแต่แบบเออจะเรียกเธอฉันผ่านไปแล้วจะโบกมือเซฟเอ้ย
เนี่ยอยู่ในรถเนี่ยตอบแชทนะเนี่ย
เออไม่มีสติไงเรา
เอ
หวานใจอ่ะอะ
อ
ดูครับดูมาแล้วโอ้โหดูอ้าวไปเซฟตามไม่ทันพี่เขา มีภาพ slow motion ตรงนี้
เอา อะไรครับพี่ปอเหรอครับ
อย่าอย่าน้องฟินน้องฟิ
อย่าน้องฟิน
นล็อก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  under ขายขายเอาโหนี่แก้รถเก่งมากเอ้
โอ้โห โอ้ยโอ้โห
ย โอ้โหจังหวะนี้ฮะดึงรถกลับเข้ามาทำให้รังสรรค์ลมยานนท์ฮะเบรกแล้วนะ
ครับผม
ถือว่าเบานะถือว่าเบาถือว่าเบาตั้งแบบเบรกแล้วล่ะเบรกช่วยแล้วแต่น้องฟินหลุดมาจริงๆไม่เป็นไร
เบาแล้ว ครับผม
ปลอดภัยครับปลอดภัย นี่ครับ เค สี่สิบห้า ครับแก๊งนี้นี่เป็นรถซิ่งรวมรถซิ่งเลยนะนักแข่งเยอะแก๊งเค
แก๊ง
สี่สิบห้า เนี่ย
อ๋อแก๊งในตำนานเลยใช่ไหมพี่แก๊งนี้
ใช่ครับ ยุคเก้าสิบนู่นแปดสิบนู่นนะ เค สี่สิบห้า รุ่นพี่ผมอยู่เยอะ อ่ะต่อไปครับนี่ฮะมาดูตรงนี้ พี่จ๊อบนี่ นำม้วนเดียวตลอดเลยนะ
ม้วนเดียวครับผม
แล้วต้องบอกว่าเครื่องเหนียวมากนะ
เป็นสไตล์ของพี่จ๊อบไปแล้ว
ใครทำเครื่องให้พี่จ๊อบนะ
Making Head ครับ ผมอืม
Making Head เหรอพี่โอ๊ตใช่ไหม เออ ใครอยากได้แรงๆแบบนี้ไปปรึกษาได้เลยครับ Making Head Garage ใช่ไหม
ก็เรียกว่าตอนนี้ถ้าพี่โอ๊ตทำนี่ก็แรงแน่นอน
ครับตอนนี้ดูดูคันนี้ดีกว่าฮะเป๊ะๆปัดๆฮะดูฮะหมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะกับหนึ่งสองฮะ
ไม่ต้องห่วง รถผมเพิ่งเซ็ตมาพี่
เพิ่งเซตบอกเลยว่าเพิ่งเซตเห็นไหมมันยังไม่ลงตัวนะครับยังไม่ลงตัวเลยหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยนะครับเอ่อธีรพัฒน์เนี่ยเอารถของเจ้าพีทมาวิ่งนะครับหาเวลาให้ตัวเองด้วยเซตรถด้วยเกิดอะไรขึ้นกับ
อ้าวป๊อปอายครับผม
ป๊อปไอ
โอ้โห
โอ้โหป๊อปไออย่าไปจอดตรงนั้นลูก
อันตรายครับผมอ่า
อย่าไปจอดตรงนั้นมามาเรียบร้อยครับอันดับหนึ่งครับ
พีระเพชรบุรพรัตน์ครับผม
ครับ
อันดับสองอยู่ไหนครับผม
นะอยู่ไหนกรกฎยามโสภามายังบางอุเสรีไทยอยู่ไหน
กรกฎ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่เจ้าเซฟไม่ใช่อ่ะมาแล้วครับ
อ่ากรกฎยามโสภาครับผมรับอันดับที่สองไป
อย่าลืมเข้า parc fermé กันด้วยนะ แข่งกันเพลินไม่เข้า parc fermé มาแล้วปาคินเพชรเกษมแหมวันนี้หล่อทีเดียวจากฝูงบินอีกาดำ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ปาคินเพชรเกษมครับ อันดับที่สามตรงนี้มาแล้วหมายเลขหกสิบสามเฮ้ยโอ้โหไล่เดือดมาเอาแล้วพี่ปอพี่ปอข้างหลังพี่ปอมาแล้วข้างหลังพี่ปอมาแล้ว ข้างหลังมาแล้วไอ้เขียวนักล่ามาแล้วเอ้ยพี่ปออย่าแผ่วพี่ปอ ภาสกรแซงหน้าเส้นคุณผู้ชมโอ้โหอะไรเนี่ย ภาคินครับโอ้โห แล้วก็จิรวัตรครับ โอ้โหต้องบอกงี้ตอนนี้นะดูอย่างไม่เป็นทางการผมไม่แน่ใจนะที่ดูในเป็นพีระเพชรนะครับอันดับหนึ่งตรงนี้ครับแล้วก็กรกฎและตามมาด้วยเจ้าแบทแมนแล้วก็ตามมาด้วยภาสกรที่โดนแซงเมื่อกี้พี่ภาคินโดนโดนแซงหน้าเส้น แล้วก็ตามด้วยจิรวัตรนะตามนี้นะตามนี้นะ อันนี้มันขึ้นตามหน้าจอ คอมพิวเตอร์ผมนะ เดี๋ยวเราดูอีกทีนะ หนึ่งครับนี่ครับพี่จ๊อบพีระเพชรนะครับอันดับสองเป็นกรกฎนะครับยามโสภาอันดับสามเป็นแบทแมนนะครับศิริภพแล้วก็อันดับสี่เป็นภาสกรนะครับและอันดับห้าเป็นภาคินเพชรเกษมครับตามนี้เลยฮะ โอ้โหดุเดือดจริงๆ แบทแมนก็ร้ายกาจนะ